ลีลาของบ้านโขนกรุงศรีมีแทรกมุกตลกร่วมสมัยใส่พล็อปพยาบาลนะคะทำทีว่ามาช่วยเหล่าวานรสิบแปดมงกุฎตอนที่รบบาดเจ็บค่ะผู้รับบททั้งสิบแปดคนของบ้านโขนกรุงศรีเขาคัดมาตัวเท่าๆกันเลยนะคะเป็นนักแสดงตัวจิ๋วรุ่นฟันน้ำนมทั้งหมดค่ะรับบทเสนาวานรนะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะครูโขนเขาบอกไว้ยังไงก็ต้องตามซ้อมเลยค่ะให้นั่งก็นั่งนะคะให้นอนก็นอนแต่ตอนกลับเข้าฉากมีบางคนคุณผู้ชมต้องจูงไม้จูงมือกันหน่อยนะคะนี่เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของโขนเด็กค่ะที่ได้มาเป็นศิษย์โขนของบ้านโขนกรุงศรีแสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะด้วยชุดสืบมันคามาแบบอลังการนะคะจากนักแสดงนับร้อยคนกำกับการแสดงโดยสราวุธสุขบันเทิงค่ะซึ่งงานเทศกาลโขนกรุงศรีจะขาดคณะบ้านโขนกรุงศรีไปไม่ได้เลยนะคะเพราะถือได้ว่าเป็นคณะที่เกิดมาจากงานนี้โดยตรงค่ะจากนั้นก็ร่วมกันมาจนถึงปีที่ หก วันแรกจนวันนี้มีนักแสดงแล้วหลายรุ่นนะคะแล้วก็ดีใจมากที่โขนกลายเป็นการแสดงที่เด็กๆชื่นชอบค่ะ อย่างแก๊งนี้คุณผู้ชมค่ะมาจากคนละที่เลยแต่กอดคอกันได้จากการร่วมสำนักค่ะคนหนึ่งคือน้องบัสไลเยียนะคะตัวเล็กจิ๋วเลยวัยห้าขวบนะคะคนนี้พี่ๆบอกว่าแหมถอดหัวโขนออกมาหล่อยิ้มหวานจนขอจองล่วงหน้ากันเลยล่ะค่ะอีกคนหนึ่งนะคะก็เป็นน้องที่รับบทกุมิตันค่ะชุดสีทองนะคะนี่คือน้องหมีภูค่ะฉายาเจ้าหนูกุรุวัฒน์เพราะว่าเมื่อตอนห้าขวบทำพี่ๆในรายการซูเปอร์เทนอึ้งมาแล้วนะคะกับความเป็นแฟนพันธุ์แท้วัดในพระนครศรีอยุธยาค่ะตอนนี้แปดขวบชอบเล่นโขนมากนะคะปิดท้ายกันอีกคนค่ะที่บทสัตพลีนะคะชุดสีขาวผ่องละค่ะแสดงโดยน้องแสนนะคะคนนี้นี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเข้าวงการมาได้เพียงสองเดือนค่ะได้แสดงเวทีแรกก็เป็นเวทีใหญ่เลยตอนแรกน้องพูดไทยไม่ได้เลยคุณผู้ชมแต่ว่าคุณแม่เนี่ยแหละเป็นครูสอนภาษาไทยนะคะก็เลยเล่าเรื่องจากวรรณคดีให้ฟังแล้วน้องก็ชอบรามเกียรติ์มากค่ะเพราะบอกว่าเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ในใจของน้องนะคะเนื้อเรื่องก็โลดโผนมีความแฟนตาซีก็ยิ่งชอบและแน่นอนว่าในอนาคตนะคะที่จะต้องเป็นให้ได้เลยก็คือบทหนุมานค่ะ
ก็คือวิธีรำ แล้วก็เรื่องราว เมื่อก่อน รู้จัก รู้จักโคแต่ว่ายังไม่รู้วิธีรำ เออบอกแต่ว่าแต่ว่าลิงไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไรมันเพราะลิงมัวแต่เกาเกาพูดกัน
ทศกัณฐ์รื่นเร
ก็ก็ต้องรู้ว่าลิง
ิง บันเทิงจิต
ไม่ไม่ไม่ลิงตอนอยากจะลิงก็จะเหมือน
เห็นสีดาเจ้า
มองไปมองมาแบบนั้น ใช่
สถิตอยู่บนแท่น
ใช่แต่ว่ายักษ์จะอยู่นิ่ง อายุ ห้า หนูเล่นเป็น วิสันเตาวี วิสันเตาวี หนูไม่รู้เหมือนกันนะ หนูจำไม่ได้ไปแล้วอ่ะ เยอะมากเลยครับ หนึ่งร้อยเท่า คุณครูแต่งให้ คนบอกว่าแต่งตัวหล่อ
พัดด้วยคำหวาน เย้าว่ามานไม่อ่อนตามสา
ดีใจครับ
อสุรราชนึกชุนจะข่มขู่เจ้าชูยักษ์เขา หักหาน พอเข้าไกล ให้บันดาลร้อนเป็นไฟ มิอาจต้อง
ครับ
องค์อรไทย
สนุกครับ
ดังใจหวัง
ชอบครับ
ความน่ารักแบบนี้แหละค่ะ เป็นสีสันของ หก วันนะคะ การจัดงานเทศกาลโขนกรุงศรีให้ดูยาวๆค่ะ ที่ลานหลังวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน มีชุดการแสดงนะคะ จากคณะโขนเด็กรามเกียรติ์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตร โขนจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากร โขนจากไก่แก้วการละคร คณะโขนสถาบันคลึกฤทธิ์ และคณะศิลป์คนโขนนะคะ สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ รวมถึงบ้านโขนต่างๆค่ะ ที่เด็กจากบ้านโขนเด็กชมรมศิลปะวัฒนธรรมอัมพวาไวรัลของปีที่แล้วก็มาด้วยนะคะ รอบนี้มีกระซิบบอกค่ะ ยังไงต้องว้าวทุกครั้งอยู่แล้ว หากน้องๆมีพื้นที่แสดง ภาพต่างๆที่น่าติดตามจากเทศกาลโขนนะคะ ก็อย่างเช่นขบวนแห่ที่จำลองเรื่องราวของโขนและกษัตริย์อยุธยา มีอ้วนเด่นคุณมาแสดงค่ะ แล้วก็ยังมีกระแสโขนคิวบอยนะคะนำทีมโดยน้องต้นไผ่จากคณะตีมิงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
แล้วพอเห็นคลิปตัวเองเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียต่างๆ ผมก็ภูมิใจในตัวเองครับที่แบบเฮ้ยเราเข้าโขนมาเราไม่คิดว่าเราจะมาแบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงแบบระดับหนึ่งในโซเชียลมีเดียได้ ก็ผมรู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบเออเราได้เป็นไวรัลได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆ อยากให้คนมาดูเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าโขนเนี่ยมันเป็นศิลปะที่ผมรู้สึกว่ามันสวยงามจริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เข้าถึงยากด้วยครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาดูอะไรอย่างงี้ครับ สนับสนุนวัฒนธรรมไทยกันเยอะๆครับ
น่าจะเป็นงานโขนงานเดียวที่รวม โขนคิ้วบอยมามารวมกันนะฮะหลายๆจังหวัดมารวมกันอย่างเช่นคณะโขนตีมิงซึ่งเป็นไวรัลใน TikTok เยอะมากแล้วพอน้องมาออกงานเราก็ถือว่าเป็นการสร้างกระแสให้คนสนใจโขนเยอะขึ้นแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น้องได้มาเห็นว่าคนสนใจโขนในประเทศไทยเราเยอะขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าพอเรามุ่งเน้นเยาวชนแล้วก็
อายุ
สังคมโซเชียลมีเดียเป็นส่วนสำคัญของการปลุกกระแสต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวหนังเพลงซีรีส์มาจนถึงโขนที่เมื่อมีคลิปต่างๆออกมาก็แชร์กันไปไกลนะคะอย่างคณะตี่มิ้งหรือว่าโขนเยาวชนจากแม่สอดจะแสดงในวันอาทิตย์ที่
แลเห็นดวงสุริเทพบุตรสุริยา ยังสาบสัน
ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะคนในเมียนมาเองก็สนใจโขนเยาวชนของบ้านเรานะคะชื่นชอบบอกต่อถึงความน่ารักของน้องๆและคุณค่าการแสดงโขนที่กลับมาร่วมสมัยฮิตกันในหมู่นักเรียนเด็กอนุบาลเด็กประถมค่ะใช้คำว่าเป็นปีที่โขน fever เลยก็ว่าได้ค่ะ